Goodtime Interview.
มาแล้วนะครับในช่วง Goodtime Interview นะครับถ้าพูดถึงการออกอากาศกับแฟนละครนะครับสำหรับละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์เนี่ยก็ได้ออกอากาศไปแล้ว1ตอนนะครับละครแนวโรแมนติกครอบครัวแล้วก็สร้างสรรค์สังคมด้วยสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวให้ลุ้นตามกันอย่างต่อเนื่องและวันนี้พิเศษมากๆเพราะว่าเราจะมีการพูดคุยสัมภาษณ์กันแบบสดๆนะครับก็ขอต้อนรับโดนัทภัทรพลและก็น้องมาตามาตาลินนะครับสู่ Goodtime Radio ของเราเดี๋ยวให้ทักทายคุณผู้ฟังนะครับแล้วก็ทุกๆคนทางกล้องกันหน่อยดีกว่านะเพราะตอนนี้เราก็ออกอากาศทั้ง4จังหวัดด้วยกรุงเทพเชียงใหม่สงขลาอุบลราชธานีรวมถึงออนไลน์ทั่วโลกด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้น้องมาตานี่คึกคักเลย
คึกคักครับผม
นะตื่นเช้าๆปกติเด็กทั่วไปนี่จะง่วงๆอันนี้นี่ดีดเลยสนุกสนานเลย
<laughs> วันนี้สบายสำหรับเขาแล้วครับผม ปกตินะเขาตื่นตี 4ไปกองนะ
โอ้เหรอ
ใช่
โอ้สุดยอดเจ๋งมากๆเดี๋ยวมาพูดถึงละครเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวโรแมนติกครอบครัวแล้วก็สร้างสรรค์สังคมที่หลายๆคนรอคอยอยู่
ครับผม ครับ
สำหรับโดนัทครับละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์เป็นละครที่เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ก็จริงๆก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนั่นแหละครับเป็นเรื่องไอ้นี่แหละแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
ครับ
การให้อภัยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็น ความที่ ไม่เข้าใจกันโดยการที่ไม่พูดคุยกันก่อนอะไร
ครับผมก็เหมือนเป็นการสอดแทรกสิ่งต่างๆที่รู้สึกว่าเอ๊ะในสังคมเราขาดอะไรอยากจะเติมเต็มอะไรทำให้
ใช่ใช่ใช่
มันครบมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทุกๆคนหันหน้าเข้าหากันมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ครับผมสำหรับตัวละครครับมาพูดถึง character ของตัวเองหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยรับบทเป็นอะไรบ้างอย่างโดนัทรับบทเป็นอะไรเอ่ย
ผมเป็นรับบทเป็นพีมอติรุธครับผมก็เป็นอดีตซุปตาดังที่เคยประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงอะไรครับผมก็เป็นสิ่งที่
ครับ อืม
ตัวเราเองชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
พลิกผ่านมาทำธุรกิจครอบครัวที่เป็นแบบเจ้าของห้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมแต่ก่อนหน้านั้นก็คือระหว่างที่เป็นซุปตาอยู่เนี่ยก็ไปพบรักกับแฟนคลับคนหนึ่งก็คือเมเม
ครับผม
เป็นพระแพงในเรื่องนั่นเองครับผม
ครับผมก็คือนางเอก
ใช่
เนาะแล้วยากไหมครับเรื่องนี้ทำการบ้านเยอะไหมเอ่ย
ก็จะเป็นเรื่องทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่อง คนที่ต้องมาเป็นพ่อกระทันหันอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องแบบต้องทำความคุ้นชินกับ ลูกทำความคุ้นชินกับเด็กอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะเป็นน้องมาตาคนนี้เอง
อืม นี่แต่ตอนนี้ดูแบบสนิทกันมากเลยนะ
ใช่
น้องมาตาครับ เป็นยังไงบ้างลูก เรื่องราวการรับบทตัวละครของเราเป็นอะไรครับ
เป็นแป้งหวานค่ะ
อืม
ลูกพ่อพิงกับแม่แพง
อืมเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวละครตัวนี้แตงหวานเป็นคนยังไงเอ่ย
<laughs> เป็นคนยังไง สดใสไหม
สดใสค่ะ
เหมือนตัวเองไหมเหมือนเราไหม
เหมือนเลย
เหมือนค่ะ
เหมือนเลยแล้วได้เจอพี่โดนัทแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อคนนี้เป็นยังไงบ้าง
คุณพ่อคนนี้เป็นไง เหมือนป้าตั้งไหม ไม่เหมือน
อืมเขิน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 เล่นยากไหมลูกเรื่องนี้
<laughs>
ไม่ยากค่ะ
สบายมากทำการบ้านก็ง่ายๆเลย อ่านบทได้สบาย
ใช่ค่ะ
น
เอ้ย
ี่จริงๆนี่เขาเป็น
ครับ
เด็กที่เก่งมากครับผมเป็นเด็กที่ฉลาดมากแล้วก็จำทุก
ครับ
dialogue ได้ไม่ว่าจะของตัวเองหรือของคนอื่นอะไรเงี้ยอย่างใช่อย่างแบบคนอื่นส่งมาผิดอะไรเงี้ยเขาว่า
อ๋อเหรอจำเผื่อคนอื่นด้วย ครับ
ไม่ใช่นะจริงๆต้องอย่างนี้ dialogue ต้องอย่างนี้อย่างนี้หนูถึงจะต้องแบบพูดอย่างนี้ต่อได้
โอ้โฮ สุดยอดจริงๆทำการบ้านเผื่อคนอื่นด้วยตอนนี้ออกอากาศมาแล้ว1ตอนนะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
สุดยอด อืม ครับผม ครับ
feedback เป็นยังไงบ้างครับรวมถึงกระแส Social คอมเมนต์ต่างๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็กระแสตอบรับก็ถือว่าดีครับผมแล้วก็มีแฟนคลับอะไรแท็กมา
ครับ
เยอะมากเลยครับผมแล้วก็มีแบ่งกลุ่มว่าแบบกระแสดีเคมีแต่ละคู่ก็ดีแล้วก็มีทั้งเคมีของกลุ่มคุณยายนักแสดงรุ่นใหญ่อะไรครับเข้าบทบาทกันได้ดีมากแล้วก็แบบน้องมาตาก็น่ารักมากเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆบอกว่าไง feedback เป็นไงบ้าง
ครับ อืม อืม เออเพื่อนๆว่าไงครับ
บอกว่าสนุกสุดติ่งเลยมาตา
เฮ้ยสนุกสุดติ่งเลยครับผมแล้วมาตาได้ร่วมงานกับพี่โดนัททำงานแบบนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง พี่เขาชอบแกล้งไหมหรือว่าพี่เขาใจดี
ใจดีค่ะ
เออ <chuckles> ครับผมถ้าพูดถึงการทำงานนี่เราต้องปรับจูนกันเยอะไหมครับ
ก็แรกๆก็ถือว่ามี มันเหมือนแบบ เรามีการเวิร์กช็อปกันก่อนครับก่อนที่จะออกกองจริงอะไรเงี้ยครับผมก็เริ่มปรับจูนกันตั้งแต่ตอนนั้นครับเหมือนแบบเริ่มตีสนิทกันเริ่มแบบทำความรู้จักกันเริ่มเล่นกับน้องอะไรเงี้ยครับซึ่งน้องอ่ะเป็นคนที่มี
ครับ ครับ อืม
energy แบบเยอะมาก แบบพลังล้นจริงๆครับผม
ครับผม ไม่ค่อยอยู่นิ่ง
อ่ามันก็ด้วยความที่เป็นเด็กด้วยอะไรครับผมแต่ว่าพอเหมือนแบบถ่ายจริงปุ๊บเขาก็ทำงานใช่ใช่
ครับ สมาธิมา อื้อฮือ
ใช่ไหม
ถือว่าดีเลยนะแล้วน้องมาตาครับเราต้องปรับจูนเข้าหาพี่ๆเขายังไงบ้างเอ่ย เป็นยังไงบ้างครับการทำงาน
เข้าพี่แล้วเป็นไง
สบายมากใช่ไหม
ใช่ค่
ทำงาน
เหมือนเราไปเล่นใช่ไหมครับ
ะ ใช่ค่ะ
เหมือนไปเลย
<laughs> ครับผมมาพูดถึงนางเอกของเรื่องกันนิดหนึ่ง
ครับ
เหมๆเนาะเป็นนางเอกของเรื่องว่าการทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเห็นว่าวันนี้ติดภารกิจอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับติดภารกิจเรียนครับผมที่ต่างประเทศ
ครับ ครับผมเป็นยังไงครับกับการทำงานพระแพง
ครับ พระแพง ก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกครับผมในของละครแล้วก็ครั้งแรกของผลงานทุกอันด้วยก็
ครับ
ถือว่าดีครับผมก็น้องน้องก็น่ารักครับผมพอเหมือนแบบมาเข้าซีนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกน่ารักแล้วยิ่งเข้ากับมาตาอะไรเงี้ยมันก็มีความชัดเจนเรื่องของความเป็นพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยครับผม
อืมครับผมน้องมาตาครับพี่พระแพงเป็นยังไงบ้างครับ
พี่หมีเป็นไงบ้าง
พี่เหมเป็นยังไงเอ่ย
น่ารักไหม
ใจดีกับเราไหม
ใจดีมากเลยค่ะ
<chuckles> แหมอยากให้ทุกๆคนนะครับได้ดูการออกอากาศทางกล้องด้วยนะฮะเราจะได้เห็นความน่ารักสดใสของน้องมาตาจริงๆนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของความรักเรื่องราวต่างๆ
อืม ครับ
ในเรื่องหน่อยครับว่าเรื่องราวของความรักอันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆมันเป็นเรื่องเริ่มต้นที่ความรักที่ครอบครัวไม่ได้ให้การยอมรับอะไรครับผมแต่ว่ามันเกิดจากความรักของคนสองคนแบบจริงๆ
ครับ
ซึ่งฝั่งเราเนี่ยเราก็รัก เราเหมือนแบบเป็นรักแรกพบกับผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแฟนคลับเราเหมือนเราไปเจอที่งานของเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกปิ๊งเขาแล้วก็เหมือนแบบตามจีบเขาอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
แล้วก็มันก็เกิดความรักเรื่องนี้ด้วยกันแล้วก็พอมาถึงจุดหนึ่งอะก็เหมือนแบบว่า ตั้งท้อง
ครับ
มีลูก แล้วก็เหมือนแบบมันมีเหตุการณ์ในบ้านภายในครอบครัวของฝั่งของพระเอกอะครับที่แบบว่ากีดกันไม่ให้แบบไม่ยอมรับกับผู้หญิงคนนี้
ครับผม ครับผม อ๋อครับ ครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ทำให้ต้องแยกออกจากกัน
ครับ
ซึ่งเรื่องเนี้ยมันก็ทำให้เหมือนจะสื่อว่า นางเอกก็หนีไปละแล้วพอกลับมาเจอกันอีกทีเนี่ยมันก็เหมือนตอนแรกที่เราเห็นไปว่าเอ๊ะทำไมเรารู้สึกว่า
ครับผม
เด็กผู้หญิงคนนี้มันคุ้นๆจังเลยทำไมเรารู้สึกว่าเรามีความสัมพันธ์กับเด็กคนนี้มันมีความรู้สึกดีๆแล้วก็เหมือนแบบ
ครับ
มันมีความน่ารักเหมือน
อือฮึมีบางอย่างเชื่อมโยงกันอยู่
แล้วมีความใช่มีความบางอย่างมันเชื่อมโยงกันอยู่ความชอบอะไรมันก็เหมือนคล้ายๆกันชอบกินส้มโอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
เราก็เลยด้วยความที่เราแบบอยากกลับเข้าไปหาเขาอยู่แล้วเราก็เลยเหมือนแบบพยายามเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าหากันเหมือนแบบเข้าข้างตัวเอง
ครับ อา
อะไรเงี้ยแล้วก็หาเหตุผลหาทุกๆอย่างหาความจริงไปเรื่อยๆแล้วก็มีแบบนางเอกที่แบบพยายามปิดกั้นไม่ให้แบบเกกีดกัน
ครับผม กีดกัน เนาะ เออก็ต้องไปหาคำตอบกันในละครเรื่องนี้แต่อีกอย่างหนึ่งครับได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นเดียวกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังมีรุ่นพี่ด้วยนะครับอยากบอกอยากถามนิดหนึ่งว่าการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนครับผม
ครับผม ครับ ก็จริงๆบรรยากาศภายในกองก็สนุกครับผม
ครับ
นักแสดงก็สนิทกันทุกคนก็มีอะไรก็แบบพูดกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มันเป็นออกมาดีที่สุดแหละครับผมแล้วก็ผมว่ารับรองเรื่องเนี้ย ทุกคนจะต้องหลงรักมาตาแน่นอนเพราะคนในกองอะไรเวลาแบบถ่ายตอนระยะเวลาทำงานนะก็แบบเล่นกับมาตาเล่นกับน้องอะไรเงี้ยเพราะแล้วก็พอน้องเล่นออกมาเนี่ยผมว่าทุกคนจะต้องหลงรักในตัวละครของแตงหวานแน่นอนฮะ
เนาะ ครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างน้องมาตาในกองถ่ายสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ
หลับหรือเปล่าเราบ้างได้หลับไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เลยเนาะตื่นตลอดเวลา
จริงก็เปล่าจริงก็เปล่าไม่หลับจริงก็เปล่า
<laughs>
<laughs>
ครับผมแล้วก็ถามนิดนึงถึงการทำงานร่วมกับพี่ขวัญพิมพ์อัปสรนะครับอันนี้เป็นผู้จัดละครจากค่าย
ครับ เป็นผู้จัด
First Class Entertainment เนาะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็พี่ขวัญก็ไป ไปดูที่กองทุกวันเลยครับก็จะมีแบบอาโยไปด้วย
ครับ
ครับผมก็จะไปดู ว่าแบบ การทำงานเป็นยังไงบ้างอยากให้มันออกมาแนวไหนอะไรเงี้ยก็จะมีการคุยกันตลอดครับผม
ครับแต่ไม่ดุเนาะ
ไม่ดุครับไม่ดุไม่ดุ
ถือว่าเป็นครอบครัว
ใช่ใช่
ทำงานกันแบบสบายๆ
ใช่ครับผมก็ feel ที่อาโยอยากจะแบบแสดงให้ไปมันก็คือแบบ feel good ของครอบครัวครับอยากแบบเสนอให้ทุกคน
แสดงว่า บรรยากาศในกองนี่ต้องแบบดีแน่นอนเพราะว่าละครออกมาถ้าเป็น feel good แบบนี้
ใช่ครับ
เนาะ
ก็เหมือนแบบอยากให้ทุกคน ด้วยความที่เป็นอโยแล้วเขาก็จะอยาก
ครับ
จะแบบสื่อ สิ่งที่เขาอยากจะสื่อให้คุณผู้ชมรู้อะไรเงี้ยครับผม
ถ้าอย่างนั้นถามหน่อยว่าข้อคิดที่เราจะได้จากละครเรื่องนี้
ข้อคิดจากเรื่องนี้หลักๆก็คือเรื่องของการ พูดคุยกันให้เยอะขึ้นใช้เหตุผลให้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือการให้อภัยกันครับผมสิ่งเหล่านี้แหละถ้าเราเปิดใจคุยกัน
ครับ
มีอะไรก็ปรึกษากันหรือว่าให้เหตุผลซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยผมคิดว่าเรื่องความใจร้อนเรื่องความที่ทำไปโดยไม่ทันคิดอะไรเงี้ยมันจะแบบคลี่คลายขึ้นมันจะเบาขึ้น
ครับผมเหมือนให้ครอบครัวเนี่ยเราได้หันหน้าเข้าหากันพูดคุยกันมากขึ้นเพราะว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดแต่ว่าสำคัญที่สุดด้วย
ใช่ครับผม สำคัญใช่ใช่ใช่ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ละคร on air ตอนที่2 แล้ว
ตอนที่สอง
เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะฝากหน่อยครับโดนัทครับ
ครับวันนี้นะครับก็ on air เป็นตอนที่2แล้วนะครับสำหรับอุ้มรักปาฏิหาริย์นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยรับรองว่าจะมีความสนุกครบรสแน่นอนครับผมมี
ครับ ครับผม
conflict อะไรมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเยอะแยะนะครับยังไงก็ฝากติดตามในเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ด้วยครับทุกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สองทุ่มครึ่งทางช่อง 7 HD ครับ
ครับผมมาตาฝากละครของเราหน่อยลูกวันนี้ตอนที่2แล้ว
อย่าลืมดูละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ด้วยนะคะ
เอ้าน่ารักมากทุกวันอะไรเอ่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
<laughs> ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ สองทุ่มครึ่งนะคะ
โอเค ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณโดนัทมากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณน้องมาตาด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายให้กล้องหน่อยให้บ๊ายบายให้กล้องหน่อย
ขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอที ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับผมก็อย่าลืมนะครับไปดูละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์กันตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเพลงประกอบละครเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะครับหยุดตามหาหัวใจร้องโดยปาล์ม Chilling Sunday ครับ
ลองได้ไหม
ไม่ต้องมาเจอกันอีกเลยได้ไหม ไม่ต้องคอยทำเป็นห่วงใยทั้งนั้น ทุกแผลที่ทิ้งไว้ให้ฉันทุกรอยน้ำตาในวันนั้น อยากจะลบเลื อนออกจากชีวิตฉันไป ไม่อยากเห็นสายตาคู่นั้นอีกแล้วเธอ แต่พอยิ่งห่างกันก็เหมือนยิ่งรู้สึกว่าใจยังคงคิดถึงเรื่องวันวานเหมือนมันสับสน มันหวั่นไหว ข้างในใจฉันลึกๆคืออะไร บอกตั้งกี่ครั้งว่าให้พอและเธอไม่ยอมกลับไปรักบอกตั้งกี่ครั้งว่าให้ลืมคนที่คอยทำให้ต้องช้ำเตือนตัวเองรอบที่ร้อยพันจะไม่ยอมเจ็บซ้ำๆแต่เมื่อหัวใจไม่ยอมจะรับฟังก็เพราะมันยังรักเธอ เป็นระยะให้ฉันได้ยืนไกลๆขอพื้นที่ฉันได้มองก็พอ ทิ้งให้ความรักเป็นความหลังทุกความพลาดพลั้งในวันนั้น ให้มันย้ำเตือนหยุดตามใจเสียงหัวใจ ไม่อยากทำให้ใครเสียใจอีกแล้วเธอ แต่พอยิ่งห่างกันก็เหมือนยิ่งรู้สึกว่าใจยังคงคิดถึงเรื่องวันวานเหมือนมันสับสน มันหวั่นไหว ข้างในใจฉันลึกๆคืออะไร บอกตั้งกี่ครั้งว่าให้พอและเธอไม่ยอมกลับไปรักบอกตั้งกี่ครั้งว่าให้ลืมคนที่คอยทำให้ต้องช้ำเตือนตัวเองรอบที่ร้อยพันจะไม่ยอมเจ็บซ้ำๆแต่เมื่อหัวใจไม่ยอมจะรับฟังก็เพราะมันยังรักเธอ เธอไม่ยอมกลับไปรักบอกตั้งกี่ครั้งว่าให้ลืมคนที่คอยทำให้ต้องช้ำเตือนตัวเองรอบที่ร้อยพันจะไม่ยอมเจ็บซ้ำๆก็เมื่อหัวใจไม่ยอมฟังก็เมื่อหัวใจยังดื้อรั้นยังเพ้อถึงเธอคิดถึงเธอทุกวันเพราะมันยังรักเธอ
Goodtime Interview.